แปดมันก็ได้แปดคือเก่าแปดบวกศูนย์มันก็ได้แปดกับสามคือเก่า
อืม ครับ
ครับ
ที่นี่หากับหนึ่งมาบวกเจ็ดมันก็ได้สิบสามมันก็ได้สามกับแปดคือเก่า
ครับ
เมื่อนี้มันต้องมีแปดกับสาม
เราเป็นยังว่าศูนย์มันบ่มานี่เป็นยังไง
ศูนย์มันดับ
บ่
ศูนย์ดับศูนย์ตายแล้วบ่ครับ
มันเป็นเลขดับดับหลักหน่วยหลักศูนย์คัน
มันตายแท้
อ๋อดับหลักหน่วย
จะไปอยู่จะไปอยู่หลักร้อยหลักสิบไปสันได้
อ๋อ
แต่ว่ามันสิดับหลักหน่วยตลอดเลยช่วงหนึ่งนี่ก็สิเป็นดับ
เป็นงวดที่แล้วมันก็มาศูนย์ศูนย์ไหน
ดับไปที่สาม มันดับไปที่สามงวดที่แล้วนี่แปดบวกหาคือหลักแสนก็บวกหาปั๊บมันก็ได้สิบสามสิบสามมันบ่มากครับมันมาศูนย์เจ็ด
เราบ่เหลือจักโตอยู่บ่
เจ็ดศูนย์ศูนย์บ่บ่บ่มี
บ่เหลือแท้ตัว
บ่มี
บ่มีเลย
อืม
มา ตัดออกไปหนึ่งตัว
ก็เลยให้จับไปสองเป็นเป็นสองสุด ให้เล่นเป็นสองสุดเนาะ
ครับ
มันจะถือบ่ก็บ่ฮู้ละก็ให้ตัดเชียงแปดลงมาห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 าสองเนาะ
ครับ
ท่านี้ให้ตัดเชียงหนึ่งเป็นสี่เป็นเจ็ดไปนี่
ครับ
ให้จับใส่กันเอานะ
ครับ
แต่พอสั่นก็มีแต่เก่าสามหกเก้าหกสาม
อืม
ตัวนี้ให้ตัวด้วย
งานตัวนี้ให้ตัวไป
อืมเพราะว่ามันสามมันก็เป็นเลขวิ่ง เป็นตัวเด่นคือกัน
มา
เก้าสามหกเก้าสามหกหกสามเก้า
บ่ ไปยังให้ตัวไว้ให้ยัง
ก็บ่แน่
บ่
มันอาจสิมารักษา
อ๋อ
ตัวนี้สูตรนี่
รถหนึ่งเจ็ดไป
เอาใส่ใส่หนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ดเด้อ
ลางลาง
เออล่างล่างล่างเขียนผิดแล้ว
นี่เต็มเราจะเขียนบางไดเนาะหนึ่งเจ็ดนี่แดงแดงๆ
เออมันมาเต็มนะเรียกแค่หกคู่เอง
อืม
สามเจ็ดมีบ่
ฮะ
สามเจ็ดมีบ่
สามเจ็ดสามเจ็ดกับนี้บ่สามเจ็ดโอ้สามเจ็ดไอ้เลขวิ่งมาใส่กับตัวนี้สามเจ็ดมีอยู่
อืม
สามเจ็ดนี่เอาเพิ่มไปเลย
อืม เอาสามเจ็ดมีอยู่นี่
เพิ่มไปเลยเจ็ดหนึ่งเพิ่มไปเลย
เพิ่มเจ็ดหนึ่งไว้บนก็ได้
อ่า เพิ่มไปเลยเจ็ดหนึ่งเอา
อ่า โอ้ตัวนี้ แค่ตัวนี้ ตัวนี้ แค่ตัวนี้ ตัดเลนเลยนะ
เพิ่มไปเลยเจ็ดหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวเจ็ดตัว
ลางเนี่ยลางนี่แยกลางแยกบนนะ
เอา ถูกต้องบ่บัดนี้ คัดแยกไม้คุณพ่อแล้วนี่แดงๆอ่ะ
เออทำงานแล้ว
ตรวจเบิ้งถือบ่นี่
ถือบ่ตรวจสอบครับผม
เน้นนะบ่นี่
เอา
ตรวจสอบเบิ่งก่อน
เลขหายตัวสีแดงๆเด้อ
เดี๋ยวหาตัวแดงๆนี่
อ่ะอันถือกันยกให้ FC เบิ้งแน่อ่ะทุกคนครับทุกคนเออ
อ่าแคบแคบประมาณนี้แหละเนาะ
เอาตามลงอีกแน่จักหน่อยครับ อ่าอย่าบังหน้ารอรอบ่ได้เด้พ่อใหญ่
อ่า
พ่อใหญ่นี่รับเงินเดือนแล้วนะ
อ่าเงินเดือน
ใจ
มีเงินเดือนอะไรบ้างลุงใจ
เลขสูตรคำนวณ
งวดวันที่สิบหกกุมภาหกแปดงวดสิบหกกุมภานะครับ ซื้อหยังก็ได้ก็ให้ติดไว้แปดกับสามนะครับ
อืม
ติดแปดกับสามไว้นะครับ ส่วนล่างนะครับ ติดเจ็ดนะครับ ติดเจ็ดกับสี่นะครับ
อ่า
ติดไว้
โอเคครับผมอ่า
ว่างวดนี้วันที่สิบหกกุมภานี่นะครับซื้อหยังกระสร้างขอให้มีติดแปดกับสามไว้นะครับ
อืม
ส่วนล่างให้ติดเจ็ดนะครับ ติดเจ็ดไว้
มักแห้งบ่นี่
อืม
มีเปอร์เซ็นต์บ่
มีเปอร์เซ็นต์
เนาะเอาขอบคุณลุงใจครับผมอ่ะ
มีแปดกับสามเนาะ
ครับ
ครับ
อาจจะมีแปดห้า
แปดห้า
แปดห้า
แปดสอง
แปดสอง
แปดหนึ่งแปดสาม
แปดหนึ่งแปดสาม
เฉพาะบน
ครับตัวรางเหรอครับลุงใจ
วนวนวนลางลาง
ล่างอาจสิมีสี่เจ็ด
ครับ
สี่หนึ่ง
ครับผม
แปดเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดเด้อ
ครับผม
มันนี่
เอา
อืม
อ่ะหมุนมาทางนี้นะครับบาท
เหล็กหายเหล็กหาย
นะ
อืม
เลขหายนั่นมีหก
เลขหาย
มีสามมีเก้า
นี่
เก้าสามหก
ชุดเด็ดครับเก้าสามหกนี่
อืม
อืม
เก้าสามหก
ชุดเด็ด
อืม
บอกง่ายๆ คืออีตี้ล่ะเนาะ
อีตี้
อีตี้
อีตี้อีตี้
อีตี้คือหยังล่ะ
อีตี้ตัวเด่น
อ่าพี่น้องแคปแคปได้แคปเลยครับ
ตัวเด่นมีสองตัวนั่นแหละ
แยกบนล่างมาเรียบร้อย
เออ
อืม
ตัววงกลมคือตัวเด่นนะครับ
แยกบนแยกล่าง ครับ
เป็นบนเป็นล่าง
เห็นบ่
เอาตำลงอีกหน่อยครับตำลงเออตำลงครับ
อย่าลืมเลขหายเด้อเก้าสามหก
อ่า
อย่าลืมเก้าสามหกนะครับ
ครับผม
เก้าสามหกโต๊ดไว้เพิ่นว่า
เลขหาย
อืม
ตอดไว้ตอดไว้เพราะว่าสามก็เป็นเหล็กวิ่งคือกัน
เก้าสามหกตัวแดงๆอยู่ข้างล่างนี่ค่ะ
อืม